สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำวิธีการปักชำกิ่งฟิกกันนะครับ หลังจากที่เราได้กิ่งฟิกมาแล้วนะครับ ความยาวที่เหมาะสมก็อยู่ที่ประมาณ 20-30 เซนติเมตรนะครับ หรือแล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ หลังจากนั้นที่เราได้กิ่งมาแล้วนะครับ เราก็ นำมาแช่น้ำยาเร่งรากนะครับ ประมาณ 30 นาทีนะครับ หลังจากที่ นำกิ่งฟิกไปแช่น้ำยาเร่งราก 30 นาทีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้เทปพันตานะครับ มาพันตานะครับ เพื่อที่จะเตรียมนะครับ เอากิ่งไปปักชำกันนะครับ ใช้เทปพันตาแบบยืดนะครับ พันเบาๆนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก พันจากบนลงล่างมาแบบนี้นะครับ ให้ทับตาไปเลยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องให้แน่นมากนะครับ เผื่อเวลาตาเขางอกออกมาเนี่ยจะได้งอกออกมาได้ง่ายนะครับ พันไปนะครับประมาณนี้นะครับ พันไปเรื่อยๆนะครับ ให้พันตานะครับ แล้วก็เหลือทิ้งไว้นะครับสำหรับปักชำนะครับ อย่างเงี้ยได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ไป นำกิ่งเนี่ยไปปักชำกันนะครับ วิธีการปักชำก็ง่ายๆนะครับ เตรียมดินใส่กระถางเล็กๆนะครับ ก็ประมาณ 90% นะครับของถางนะครับ แล้วก็นำกิ่งฟิกที่เรานะครับพันตานะครับ แช่ น้ำยาเร่งรากแล้วเนี่ยนะครับ ก็มาปักลงไปได้เลยนะครับ ปักลงไปได้เลยนะครับ ปักลงไปนะครับ ให้เกือบถึงก้นกระถางนะครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับก็ นำไป วางทิ้งไว้ในที่ร่มนะครับ รดน้ำนะครับ วันละครั้งก็พอนะครับ อย่าให้ชุ่มมากนะครับ เดี๋ยวจะเป็น โรคเชื้อรานะครับ ก็ สักประมาณสัก 3-4 วันนะครับ ก็ใช้ไตรโคบิวพลัสนะครับ ผสมน้ำนะครับ ราดรดวัสดุปลูกด้วยนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อรา เพียงเท่านี้นะครับ รออีกประมาณสักสัปดาห์กว่าๆเราก็จะเห็นนะครับ กิ่งนะครับแตกตาออกมานะครับ แล้วเลี้ยงอนุบาลไว้แล้วค่อยนำไปปลูกทีหลังนะครับ